ห่อข้าวต้มครับผมพี่น้องมื้อนี้ ห่อข้าวต้ม เตรียมงานครับ เตรียมงานบุญกฐินครับ เริ่มวันที่ 14 15 พฤศจิกาครับผม มื้อนี้ห่อข้าวต้มนะครับผม ขอบคุณยายเพิ่นมาห่อข้าวต้มครับผม สวรรค์ วันนี้เป็นวันห่อข้าวต้มครับผม มื้ออื่น
ห่อข้าวต้มมากินเลย
มื้อนี้วันที่ 13 เนี่ยเนาะ แม่นบ่ 13 พฤศจิกาครับผม ห่อข้าวต้มครับผม วันที่ 14 เป็นมื้อโฮมครับผม 15 บุญกฐินครับผม บุญกฐิน กำลังเตรียมการเลยครับผม ทอดวันที่ 15 ครับผมพี่น้อง เตรียมงานอย่างสวยงามเลยครับผม ชาวบ้านกำลังห่อข้าวต้ม ห่อข้าวต้ม ใส่ถั่ว ใส่ถั่วดำเนาะ ใส่กล้วย ใส่ถั่วครับผม
ใส่ถั่วดำ ถ้าอยากกินใส่ถั่วดำเข้ามานะคะ
ห่อข้าวต้มครับ
พูดอย่างนี้แหละ
บุญกฐินปีนี้จัดยิ่งใหญ่เด้อครับผมพี่น้อง วันคล้ายวันเกิดของคุณแม่กับบุญกฐินจัดใส่กันเลยครับผม อย่างยิ่งใหญ่เลยครับผมปีนี้ มื้ออื่นมื้อโฮมครับผม วันที่ 14 พฤศจิกาครับผม มื้อนี้เป็นมื้อห่อข้าวต้มครับผม กำลังเตรียมงานครับผมพี่น้อง อย่างสวยงามเลยครับ ลงไปโซนทางใต้ ช่างเพิ่นทำงานเนี่ย ทำอยู่ตลอดครับผม เมื่อวานมาถ่ายบ่มีเนาะ เพิ่นบ่ทันได้แล้ว มีหยังหั่น บักส้มมอ มะกอกติ กอกที่ตำบักหุ่ง สวยงามเลยครับผมมื้อนี้ ลงมาโซนทางนี้ ช่างเพิ่นยังทำงานอยู่เด้อครับพี่น้อง ทำอยู่ประจำเลยครับผม นั่นครับผม ใกล้จะเสร็จแล้วครับผม ปีนี้เพิ่นจะทอดกฐินอยู่นี่ครับผม จัดงานอยู่นี่ หม่องเพิ่นสร้างใหม่นี่ครับผม เสร็จไปแล้วประมาณ 90% ครับพี่น้อง บ่ทันได้สมบูรณ์ปานใดครับผม กว้างขวางเลยครับ ช่างเพิ่นกำลังขะมักเขม้น รีบๆ ครับผม เร่งงาน หม่องเฮ็ดใหม่ครับผม ตัวนี้เพิ่นสิสร้างไปเรื่อยๆ เด้อครับพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นหยัง เฮ็ดหยังก่อน
พวงมาลัย
พวงมาลัยบ่
พวงมาลัยบ่
โอ้ แบบนี้
พวงมาลัยห้อยคอ
ใส่ฝีมือ
พวงมาลัยห้อยคอเลย
งานฝีมือครับผม งานฝีมือ บรรยากาศร่มรื่นเย็นดีครับผม ขึ้นมาถึงวัดมันเป็นนูน เป็นคล้ายๆ ภูเขาแหละครับผม ขึ้นมาสูงเลยครับ ต้นไม้หลาย อากาศได้เย็นครับผมพี่น้อง ส่ำภูกระแตเนาะ เขาเจ้าเพิ่นสิว่าภูกระแตบ่เนาะ สมัยก่อนครับผม แต่ดั้งเดิม บ่น่ะเป็นวัดพุ้นครับ มันสิโคกนี่มันสิเป็นกระแตหลายหลายครับผม กระแตหลายที่สุดเลย หลวงพ่อเพิ่น ผู้เพิ่นมาสร้างครับผม เริ่มต้นก็มาสร้างหลวงปู่นี่ครับผม นี่ครับผม สร้างหลวงปู่นี่ครับผม สร้างก็บ่ทันได้แล้วดอกครับผม คือเพิ่นสิมาสร้างนี่ เพิ่นสินั่งสมาธิ เพิ่นก็สินิมิตเห็นนะครับผม ว่าหม่องนี้มันสิเป็นวัดเป็นหยังเนี่ยครับผม เพราะว่าตอนเพิ่นสิ มรณภาพเนี่ยเพิ่นเว้าเพิ่นบอกลูกศิษย์ลูกหาบอกอยู่ว่า คันเพิ่นบ่ได้อยู่แล้วก็สิมีผู้มาสร้างต่อว่าซั่น สิมีแม่ชีมาสร้างต่อเด้อว่าซั่น นี่เพิ่นตอนนั้นก็สร้างนี่บ่ทันแล้วเด้ครับผมฐาน เป็นฐานเป็นอันนั้นแต่ว่าบ่ทันได้ทาสีทาหยังนะครับผมเพิ่นก็มรณภาพไปก่อนครับ วันนี้พ่อแม่คุณแม่ ชีไพจิตรเจดีย์เพิ่นมาเพิ่นได้มาสานต่อครับผมก็เลยมาสร้างก็เลยเป็นวัดเป็นอันนี้ขึ้นมาเนี่ยครับตามที่เห็นเนี่ยครับผมในหลายคลิปที่ผมมาลงครับผม วัดป่าจันทมณีภูกระแตครับผมพี่น้อง เข้าไปเบิ่งในเพจ YouTube ครับผมวิชาทำมาหากินครับผมย้อนลงในหลายคลิปครับผมจัดงานกฐิน แห่บุญกฐินจัดเป็นงานเป็นการเป็นงานนะครับผมผมมาลงหลายคลิปอยู่ครับ ทำความสะอาดวัดมาเนี่ยครับผม เข้าไปย้อนเบิ่งได้ครับ อีก2 มื้อครับผม14 15ครับผมบุญกฐิน เดี๋ยวผมจะมา บันทึกภาพให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับผมคือเฮ็ด ทุกปีนะครับผม มาโซนทางนี้ ต้มข้าวต้มบ่ ห่อข้าวต้มแล้วก็เอามาต้มครับผมทางนี้ครับผมโซนทางนี้ เนี่ยคือแผนกต้ม เปลี่ยนกันแผนกไปครับ
หม้อข้าวต้ม
ซุ่มหมู่นี่ว่าเป็นแผนกข้าวต้มแผนก
แผนก
เพิงเพิงว่างเพิง
<laughs>
เห็นว่านั่น
บ่ซุมเพิงบ่
เบาม่วนนั่นหม้อข้าวต้มอยู่หั่นล่ะ
นี่ครับผม
หม้อใหญ่ๆนั่นแหละหม้อข้าวต้ม
ต้มไปแล้วครับผมว่าน่ะเดือดนะไม่ไหม้อยู่ นี่ครับผมหนึ่งเขาก็มีครับ แดดเปรี้ยงๆเลยครับผมพี่น้อง บรรยากาศคือสิหนาวคือสิฝนครับ เตรียมการงานกฐินครับผมพี่น้อง หน้านี้มันหน้าเทศกาลเกี่ยวข้าวตัดอ้อยปลูกอ้อยกันครับผมชาวบ้านก็ยากเวียกยากงานเลยบ่ได้ขึ้นมา ผู้ว่างก็ขึ้นมานี่นะครับผม ผู้เฒ่ามีแต่ผู้เฒ่าผู้สูงวัยครับ ขึ้นมาวัดมาวากันพวกผู้หนุ่มเพิ่นก็เข้าให้ พุ่นล่ะครับผมวันที่14 15พุ่นล่ะครับผมเพิ่นสิได้หยุดงาน หยุดทุกอย่างเลยครับผม มาเฮ็ดซอยกันมา คนที่หลายเด้อครับพี่น้องครับ ติดตามเด้อครับผมสิมาถ่ายทำให้เบิ่งครับ ปีนี้จัดยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ ส่ำดารามาพุ้นล่ะครับผม มีปีญาญ่า ณเดชน์มาครับผม กฐินปีนั้นก็คนก็หลายหลายครับผมพี่น้อง ล้นวัดเลยครับ แดดเปรี้ยงๆ ครับผมมื้อนี้ แดดแฮง โอเคครับผมพี่น้อง เป็นคลิปสั้นๆ ครับผม คลิปมื้อนี้ห่อข้าวต้มครับ ห่อข้าวต้ม ห่อข้าวต้ม ห่อข้าวต้มขนมครับผม เฮ็ดเตรียมไว้ครับ มื้ออื่นก็เริ่มแล้วครับผม มื้ออื่นมื้อโฮมครับผม มื้อรวม มื้อโฮมครับผม วันที่ 14 15 ก็ถวายทอดเท่านั้นครับผม ทอดกฐินถวาย โอเคครับผม พี่น้องครับผม ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณหลายๆ ที่มาเบิ่งมาชมครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับผม